สวัสดีครับ ต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าบันทึกของ ดี วี อาร์ Hikvision รุ่น ดี เอส เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เอช วี ไอ เอช เอช Series นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราคลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วไปที่เมนูนะครับ Username เป็น Admin นะครับ Password Default ของเครื่องเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Enter โอเคนะครับ ให้เราเข้าไปเลือกที่หัวข้อ Record นะครับนะครับ จากนั้นให้เราไปเลือกที่ Edit นะครับ ด้านขวามือนะครับ ให้เราติ๊กถูกที่ All Day นะครับ จากนั้นจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการตั้งค่าเฉพาะวันจันทร์ ถ้าเราต้องการบันทึก All Day ทั้ง เจ็ด วันนะครับ ให้เรา Copy นะครับ ก็เลือก All จากนั้นก็โอเคครับ แล้วจากนั้นก็ Apply แล้วก็โอเคออกไปนะครับ จะเห็นว่าจะมีแถบสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ ก็คือให้เราบันทึกตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ส่วนสังเกตด้านบนนะครับ ตรง Camera ตอนนี้เราตั้งค่าที่กล้องหนึ่งอยู่ Analog หนึ่งอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการให้ค่านี้เหมือนกันทุกกล้องนะครับ ให้เรา Copy นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ Analog นะครับ ให้มันไปทั้งหมดเลย จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็ Apply นะครับ แล้วก็ Exit แล้วก็ออกมานะครับ แล้วทีนี้เรามาสังเกตที่หน้าจอนะครับ ที่หน้าจอด้านบนขวานะครับ ก็จะมีแถบสีแดงปรากฏขึ้นมา แสดงว่าตอนนี้ตัวเครื่องเราเริ่มบันทึกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ